ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้ เราจะมาพูดถึง โรคระบาดจะมีวันสิ้นสุดไหม ธรรมะอัศจรรย์ตามรอยสมเด็จโต ลูกศิษย์ หลวงปู่ครับ แล้วอย่างภัยจากโรคระบาดนี้จะมีวันสิ้นสุดไหมครับ หลวงปู่ มีสิ้นสุด แต่คำว่าสิ้นสุดนั้น เมื่อสิ้นสุดแล้วก็ไม่ใช่สิ้นสุดซะทีเดียว เมื่ออันนี้มันหายไป อันใหม่มันก็จะมาอีก เข้าใจไหม เพราะมันเป็นกรรมของโลก ที่มันจะหายไปเมื่อไหร่ก็คือ เมื่อมีศีลธรรม มันกลับขึ้นมาอยู่บ่อยๆ มีคนเจริญภาวนา เห็นประโยชน์ในศาสนา มาเจริญทาน ศีล ภาวนากันมากๆแล้วนั้นแล ให้โยมรู้ไว้ได้เลยว่า โรคภัยทั้งหลายจะเริ่มคลายหายไป หนึ่งเกิดจากพระยาธรรมิกราชเกิดขึ้น ด้วยอำนาจแห่งกุศลและบารมีของพระโพธิสัตว์เจ้า เมื่อมนุษย์ทั้งหลายมีศีลมีทาน และมีกำลังใจมากขึ้น จะมีภูมิต้านทานมากขึ้น เมื่อมีภูมิต้านทานมากขึ้นแล้ว ไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็จะอ่อนกำลังไปเอง ก็เรียกว่ามันจะแพ้ภายในตัวของมันเอง แต่มันจะไปอยู่กับคนที่ไม่มีศีล พวกที่ไม่มีศรัทธา ไม่มีสรณะเป็นที่พึ่ง เป็นพวกว่านอกศาสนาจะตายกันอย่างละมากๆ หรือครึ่งค่อนประเทศ พวกที่ไม่มีสรณะเป็นที่พึ่งจะต้องตายไปอย่างละมากๆ เมื่อพ้นจากโรคระบาด เมื่อมันเกิดขึ้น ก่อนมันจะเกิด และมันจะหายไป พายุลูกใหญ่มันก็จะเข้ามา ดังนั้นขอให้โยมเอาตัวให้รอดในโรคระบาดก่อน พอเรารอดโรคนี้ได้ เราก็จะมีกำลังที่จะไปตั้งรับโรคอื่นได้อีก ถ้าโรคนี้เรารับไม่ไหว โรคอื่นเราก็รับไม่ไหว ลูกศิษย์ ภายในปีนี้หรือเปล่าครับหลวงปู่ หลวงปู่ ภายในปีนี้โยมก็จะได้เจอ เจอทุกอย่าง แต่มันจะเจอมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเรียกว่าสี่ปีเกิดสี่ปีดับ และภายในสี่ปีมันต้องเจออยู่ตลอด เพราะอะไร เพราะในการที่เราเจริญ เดินทางในทางมรรค เมื่อมันถึงกึ่งพุทธกาลแล้ว มันเป็นไปตามพุทธธรรมนาย ของพระสัพพัญญู ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน สมณชีพราหมณ์ทั้งหลาย นักปราชญ์ทั้งหลาย ที่ว่าน่าเชื่อถือ กลับไม่มีคนเชื่อถือ ธรรมทั้งหลายก็จะถูกบิดเบือน คนที่น่าเชื่อถือ กลับไม่มีความน่าเชื่อถืออย่างนี้ พระธรรมคำสอนควรที่จะถูกยกย่อง กลับถูกบิดเบือนให้เสื่อมลง ผู้ประพฤติปฏิบัติในพุทธบริษัททั้งสี่นั้น ก็ไม่ตั้งมั่นในศรัทธาอย่างนี้ ดังนั้นแล้วเหตุเพศภัยมันจึงบังเกิดอยู่ตลอดเวลา เขาจึงเกิดยุคของศรีวิไล ยุคของศีลขึ้นมา เพื่อจะตั้งกลุ่มขึ้นมาของพระยาธรรมิกราช เช่นในหมู่คนที่รวมตัวกัน ที่จะมาเจริญทาน ศีล ภาวนา เขาเรียกประคองให้โลกเกิดสมดุล โยมจะได้เห็นว่าเดี๋ยวจะมีสถานปฏิบัติธรรมมาก แต่สถานปฏิบัติธรรมที่ว่านี้ก็มีลัทธิที่เข้ามาแฝงของมาร มีทั้งพระยาธรรมิกราช ชื่อว่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณ คือที่ใดสถานที่ใดที่ตั้งมั่นอยู่ในทาน ศีล ภาวนา มีอริยมรรค มีอริยสัจ สถานที่แห่งนั้นจะไม่ขาดผู้รู้ สถานที่นั้นจะไม่ขาดผู้เป็นอริยเจ้าอย่างนี้ แต่สถานที่ใดไม่มีรอยแห่งมรรค ไม่มีอริยสัจ ไม่มีการเจริญภาวนา ประพฤติปฏิบัติในพรหมจรรย์แล้ว สถานที่นั้นๆ เมื่อต่อไปมันย่อมรกร้าง ย่อมมีมารเข้าไปแฝงไปอาศัยได้ แล้วนั่นแหละคือการแอบอ้าง มันมีมากในสมัยในยุคนี้ ดังนั้นแล้วในขณะที่เรากำลังเดินทางมรรคนี้ เพื่อไปสู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ที่เราเชื่อว่าคือการหลุดพ้น คือพระนิพพาน หรือยุคใหม่ก็ดี ต่างคนต่างมีความเชื่อเห็นไปในทางเดียวกัน แต่ถามว่าในสิ่งที่ฝันที่เราว่ามีจริง บางคนก็เห็น บางคนก็ไม่เห็น เมื่อบางคนไม่เห็นก็ไม่เชื่อ เมื่อบางคนเห็นก็บอกว่าเชื่อ สิ่งเหล่านี้เมื่อโยมทำสิ่งใดเชื่อสิ่งใด สิ่งนั้นย่อมมี เมื่อไม่เข้าถึงในสิ่งที่เชื่อ ไม่ได้มีการศรัทธาในสิ่งที่ทำ ย่อมไม่เห็นในสิ่งที่ทำ และสิ่งที่เชื่อได้ โยมลองไปพิจารณาดูสิว่า สิ่งที่ฉันกล่าวมานี้เป็นอย่างที่ฉันกล่าวหรือไม่ ในตัวของเราเอง จิตที่เรายังมีมารอยู่ ดังนั้นขอให้โยมจงรักษาศีล ทาน ภาวนาไว้ เพื่อจะพ้นโรคภัยนี้ให้ได้เสียก่อน ดังที่ฉันบอก อันว่าสงครามมันจะมีผลกระทบหรือไม่ มีผลกระทบแน่นอน จะทำให้ความเป็นอยู่ลำบากยิ่งขึ้นของมนุษย์ การที่โยมมีความสมถะ มีความสันโดษ มีความมักน้อยนี้ จะเกิดประโยชน์ใหญ่ต่อผู้ประพฤติปฏิบัติ คือจะหาความขาดแคลนไม่ได้ เพราะเรากินเพื่ออยู่ให้กายสังขารพอมีกำลังเพื่อให้ประพฤติปฏิบัติแต่ไม่ได้กินเพื่อความอยากความโลภความโกรธความหลงเหล่านี้จะไม่สามารถทนอยู่ได้ในภายภาคหน้า คนที่มีศีลนั้นแลจะเป็นผู้มักน้อยสันโดษนั้นความโลภความโกรธความหลงมันจะแผดเผาทำลายในตัวมันเองในยุคหน้าที่จะเกิดขึ้นและในขณะนี้ การที่เรารักษาศีลมันก็จะเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งเรารักษาอะไรไว้สิ่งนั้นมันก็จะให้ผลตอบแทนดูแลรักษาเรานั้นทุกครั้งที่โยมจะเจริญบุญเจริญพระกรรมฐานเราก็ต้องเจริญเมตตาจิตแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์น้อยใหญ่ให้ทั่วจักรวาลพิภพทุกดวงจิตดวงวิญญาณที่เราได้เคยทำกรรมทางใดทางหนึ่งไว้ก็ตามขอบุญกุศลที่เราทำนี้จงเป็นประโยชน์หนุนนำให้ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายได้มาโมทนาได้มาอโหสิกรรมอย่าได้มีเวรพยาบาทซึ่งกันและกัน ดังนั้นทุกครั้งที่เราได้เจริญบุญเจริญความดีเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้วก็เมื่อเห็นว่าอำนาจของพระรัตนตรัยนี้ที่เราเป็นที่พึ่งเป็นสรณะนี้เป็นที่สูงสุดแล้วของหลักชัยเป็นธงชัยแล้วก็กล่าวอ้างอำนาจแห่งพระรัตนตรัยที่เรานั้นมีความเชื่อมีความศรัทธาน้อมจิตเข้าหาให้จิตเรานั้นตั้งมั่นสงบ เมื่อจิตเราตั้งมั่นสงบแล้วภัยก็ดีความสะดุ้งผวาก็ดีมันจะอันตรธานหายไป เมื่อนั้นเรียกว่าเราอยู่ในห้อมล้อมแห่งพระรัตนตรัยเป็นที่อยู่ที่ปลอดภัยเมื่อเราเห็นว่าเป็นที่อยู่ที่ปลอดภัยเราจะมีจิตเมตตาให้กับสรรพสัตว์ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายที่เราได้เคยเกี่ยวข้องเคยล่วงเกินด้วยทางใดทางหนึ่งก็ตาม น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชาและเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์และหวังว่าท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ